เสียงแค่นี้ แหมพอไม่มีอะไรบังแล้วมันนะ หล่อมากนะสวยมากนะ เอาคู่นี้ก่อนนะครับนะแบบนี้เลยยืนแบบนี้สวยๆเลยนะฮะ ยืนกลางนะครับ เรามีหลายช็อตมากนะฮะอีกช็อตหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นร่ม limited edition
ใช่
เหรอแล้วที่เห็นเรียงรายอยู่นี้
อันนี้ก็เป็นมีพร้อมลายเซ็นไหม
ใช่เช่นกัน
อ่ามีลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นแล้วค่ะ
คันนี้เราจะมีการแจกนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมชมภาพยนตร์ในแบบ exclusive เท่านั้นในโรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง และเดี๋ยวเพื่อเป็นการเห็นชัดๆว่าลายเซ็นนี้แน่นอนนะครับเราจะเซ็นกันสดๆตรงเวทีอย่างนี้เลยนะครับ คุณพ่อครับเดี๋ยวช่วยเซ็นลายเซ็นกันสดๆตรงนี้เลยเพื่อยืนยันว่าเราเซ็นจริงแจกจริง
มา ตั้งแต่ ข้าได้พบอเจ้า กะทิทุกขวด ก็ล้วน
กลายเป็น
ล้วนเป็นขวดลับ
อะไรอ่ะพูดแต่อจงอเจ้าเชยสมัยนี้ใครเขาพูดอเจ้ากัน
เอ้าแล้วถ้าอเจ้าไม่ให้พี่พูดอเจ้าว่าอเจ้าแล้วอเจ้าจะให้พี่เรียกอเจ้าว่าอะไรล่ะอเจ้า ฮะ
อะไรนะฮะ
อันนี้กินแล้วทำอะไร
อย่าโซนอย่าโซน หรือว่าเอาไว้ เอาไว้บินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามีก็มีสองอันนะ
เรื่องแล้ว
แต่ว่ามาบ้านเราเราต้องมีของต้อนรับนิดนึงค่ะ
ใช่ก็จะมีเมนูคู่บุพเพของคุณแม่เกสรด้วยเป็นอะไรนะวันนี้
ใช่ค่ะนี่ค่ะขนมสัมปันนี
อ๋อ
นี่ซึ่งทางเราทำมาเป็นรูปดอกไม้
ทำไมต้องเป็นดอกไม้นะ
เพราะว่า
เพราะว่าในเรื่องเนี่ย เราใช้ดอกไม้เป็นตัวแทนของความรัก เป็นความหมายอะไรหลายอย่าง ในเรื่อง
เพราะไม่ว่าดอกไม้ดอกไหนถ้าเจอคุณเกสรก็เป็นดอกไม้ของเขา
ใช่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ดอกไหนทุกดอกล้วนกลายเป็นดอกไม้ นี่ค่ะก็เลยมีนี้นะคะเราต้อนรับทุกคนที่มาที่เรือนของเราค่ะ
ต้อนรับหมายความ ดอกไม้ถ้าให้ถ้าให้เหมาะกับคู่นี้ ดอกรักทำไมล่ะจ๊ะ เพราะคู่นี้น่ารักอ่าเป็นดอกรักนะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบดอกไม้ให้เหมาะสมกับคู่นี้เป็นดอกอะไรดีจ๊ะ
ใครคะนั่นใครกันคะอยู่ในเรื่องเรา
ดอกปาริชาติดอกดาหลาโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุณป๊บคุณเบลล่าจะผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มานะครับมอบขนมครับ ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ
อ่ะ
ป้อนจริงไหมป้อนจริงไหม วันนี้ติดเฟซชิลนิดนึง
แค่นี้แล้ว
นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลืมตัว
ได้หนึ่งทา
โอเคจ้ะ ยังไงในภาพยนตร์เนี่ยหวานกว่านี้แน่นอน มีอารมณ์
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
น่ากินจริงๆนะ
ตักตักกะทิด้วยตักกะทิ
น่ากินมากๆนะฮะ
อ่า ดีไหม
โอ้โห สายตา
ถ้า ลืม
พี่ป๊อป
รู้สึกว่าเป็นการจากที่เลยนะทั้งคู่
ข้าวเห็นเจ้า
ข้าจะแจกอย่างไรให้มันทั่วถึงเจ้าท่าน เป็นไงมีความสุขยัง ได้เจอตัวจริงแล้วนี่ แจกไปได้แล้ว ล่าสุด อเจ้า social distancing เดี๋ยวนี้ ให้ตะกร้า
เบลล่าสวยอ่ะ แน่นะตอบโป๊ยิ้มมาดี
วันนี้ขนมสองตาลีเราขายดีมากๆ